สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดียามแลง
สบายดีพี่น้อง
พาลูกเลาะเล่น
เอื้อยมาเล่นน้ำน้อง น้องๆมาเล่นน้ำน้อง
น้องทองกับน้อง <laughs> จ้า สวัสดี
นางน้อยกับน้องทอง
เออ พาน้องเลาะเล่นแถวๆหน้าบ้านนี่แหละ
มาเด้อลูกมาพี่เด้อ
พอแลงๆอากาศมันเย็น มันผืดนั่งนะ ฮั่น มาพี่เด้อลูกเด้อมาเด้อมากัดเด้อ โอ้มากันละหยอกกันอยู่นะมาอย่าหน่อย <laughs> น้องอนนท์ครับสวัสดีครับ น้องอนนท์ครับ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อไปอยู่วังเก่าเด้อเด็กหน่อยเด้อ
อ้าวอ้าวอ้าว
จี้ เออเพิ่นไล่ป้อนมักชะลีให้น้องได้
ตั้งแต่มาฮอดกันย่างบ่หยุดเลย
แม่นอยู่
ตั้งแต่มาฮอดกันย่าง ไปนั่นย่างไปนี่
ม่วนเด้มีอันนั้นเด้ มีเอื้อยมาลินนำละม่วน
อ่านกิน กิน ว่าขนมเมื่อกี้ละ
หาแรงๆจะหน่อยเอาอันอันนั้นไปให้ปู่กับย่าเนาะพระนั่น
เอาของฝากพอดีเพิ่นหากนมาวังค่ำนี่แหละไปเวียกเพิ่น แต่ก็นี่นะแต่ว่าเพิ่นให้โอนเฮาเอาไปให้แล้ว
แม่นเอาไปให้เราเหลือแต่เอาไปให้ปู่กับย่า
ก็เตรียมของฝาก เอาไปให้แม่น้อยมาให้ค่อยถือให้มา
แบ่งกันถือคนละครึ่งมั้
ให้ก็ถือมา มีหอย
มีหอยถั่วแล้วก็กบน้อย
แล้วก็ ใช่ มา
อ่ะ
ไปอานนท์ ใส่หมวกหล่อแท้ลูก
<laughs> เดี๋ยวลองรอไป
ไป <coughs> บรรยากาศยามแลงบ้านเฮา
ไม่ป่าเลย ป้า ป้า มาเด้
<laughs> เอิ้นป้า ส่วนของฝากไอ้อ้นนะบ่กุ้งเอาไปให้ก่อนละเด้อพี่น้องไปเบิ่ง ที่ช่อง กุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์เด้อพี่น้อง ก็พอดี มาหาแม่น้อยแม่น้อยบ่อยู่เพิ่นหากันมาก็เลยเอาไปให้ตำหลัง <laughs> เอามาให้เพิ่นตำหลัง
โอ้ยป้าเอ้ย จังหวะอื่นบ่ง่ายนะ อยู่บ่เนาะ
อยู่อยู่บ่เนาะทางนี้
อยู่บ่เนาะ
แม่น้อย
เฮ้ย
อยู่อยู่บ่
อ๋ออยู่เดี๋ยวก่อนหยุดก่อน สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ได้ยังมาฝากนั่นน้องนัด
เอาของฝากมาส่งไว้นี่ก็ได้ไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวให้น้องนัดเพิ่นเก็บไว้
กลับน้องอนนท์ไป
มีกบน้อยนำ
โอ้กบน้อยเหรอ้
เอ ย
จ้า
เอ้ย
บ่จื้อเอ้ยแล้วบ่เนี่ยฮะ
ว่าเพิ่นอยากนอนแล้วเด้เริ่มเริ่มแอบเริ่มดื้อแล้ว
กบเด้อนี่นะ
กบบ่ มีกบมีหอยบ่กุ้งเอามาฝาก
กบน้อยแล้วก็หอย
หอยเหรอ ก็จะอยากนอนเนาะอุ้มเขาก่อนนั่น
อยากนอนเมื่อยลิ้นเลย
อยากนอนแล้วซะ
เห็นบ่
สิเอามาส่งแล้วก็สิกลับเมื่อเมื่อนอนเลย
ขอบใจหลายๆเด้อบ่กุ้งเด้อ
ขอบใจละลายๆเด้
จ้า
อลูกหลาน มากะซื้อของมาฝากพี่น้องเอ้ยมีหอยหมักถั่ว มีครบเด็กขอบใจขอบใจน้องอานนท์กบน้อยสิเฮ็ดออมกินมื้ออื่นเช้าก่อน ขอบมกขอบใจละลายๆกุ้ง
โดยโดย
ให้โชคให้ลาภ
<laughs>
ให้วิวขึ้นหลายๆ
มาเว้นนี่บ่เห็นเอิ้นไม่เอิ้นแล้วบ่อยู่
บ่มีเอาเขาไปสวรรค์
จะมาแต่เว้นบ่วะ
เออ มาก็เว้นเติบประมาณ
ไปสวรรค์กับสาวมวย
สามสี่โมงนี่แหละ
สวรรค์กับสาวมวยเนาะอานนท์เนาะอานนท์มาเล่นน้ำแล้วมาเล่นน้ำแล้วเอ้ยจะมาหอมแท้นี่ฮะ
ก็อยากนอน โม่ ก็อยากนอนแล้ว
ไปกลับกลับก็เริ่มเลยเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
จะได้จะย่างมาลินใหม่พานนท์ไปนอนก่อน
เออเจ้าหน่อยจังยาง
โดยโดยโดย
มาเล่นมันเกิดนะคนน้อยพอดีเลยเฮา
ไอ้จ้าวะ
เนาะ
โดยโดย
ก็มกขอบใจหลาย
ไป
เออเออ
ๆน้องนัดไปเล่นน้ำไปทางนั้น
ไปอานนท์กลับวันนี้อยากนอนแล้วอานนท์
นอนแย่นอนแย่
คือที่อยากนอนแต่ตั้งแต่หัวแรงเนาะ
อยากนอน
ไม่ไปทางนั้น
นอนแย่ มาลูกนะ อันนั้นนอนแต่ลูกนอน แม่แม่แม่ แม่บอกกุ้ง
โอ้บรรยากาศยามแลงก็ดีแบบนึงเนาะ
บางทีแบบแตกต่างจากบ้านมั้ง
เออคนละคนละสไตล์
อยู่พวก แคมทางเด้
<laughs>
ยังเหลือเชียงล่างอาจจะ
ไป
นั่ง
จะหน่อยจึง มาลินน้ำป้า
ก่อนพานั่นกินข้าวกินน้ำอาบน้ำแล้วปะ
อืมไป
อยากมาม่าจ้ะน่ะ
เฮาก็อยู่เซโนประมาณจัก สองสาม มื้อเนาะสิแม่นเนาะจิกลับ
จ้าประมาณสัก สองสามมื้อ กลับไปเฮ็ดเวียก
อ่ะกระแจ
บ้านนะต่อ
นั่นจ๋าไปเข้าห้องเฮา
ตกเด้อ
หอยแล้
เบิ่งห้องเฮามากะได้เมียนกันชุดใหญ่
ว
มาสิเพียงเนาะ
แม่
ได้เมียนกันชุดใหญ่เลยมีหนูเนาะ
กีนุ่งกีนูยังยังสับ
เพราะว่าคนบ่อยู่พี่น้องเฮาบ่อยู่พอดีสองเดือนเนาะ
แม่ กีนูกีนูเต็มเลย แต่ลูกก็ไปอาบน้ำปะ
สุดหน้าเอากระแจไว้ให้พ่อหวันเนาะให้เรามาเปิดเบิ่งนะ
แม่
เฮาเราบ่ได้เอาหยังไว้เลย
เขาเขาลืมเลยจุดนั้นลืมเปิดเอาอันนั้นไว้เลย
<laughs> ลืมคัก
นั่นนั่นนั่นนี่นี่ไปอาบน้ำเนาะ น้ำ
พาลูกอาบน้ำก่อนนะ พาลูกอาบน้ำนอนเลย <laughs> คือสิอยากนอนแล้วพี่น้องเบิ่งนี่เมื่อยแล้วเดินทาง <laughs> ลิ้นปลักไผ่ถอดถอดแล้วก็ถอดแล้วบ่
วิ่งรู้ป่ะ
คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปใหม่ฟ้าใหม่พอกันใหม่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอานนท์รัชนนท์เด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกันด้วยพี่น้องเด้อฝากเบิ่งแย่งช่องน้อยๆในเด้อจ้าแล้วก็ฝากช่องน้องสาวนำเด้อนครสวรรค์ เค สามจ้าพี่น้อง อยู่ดีแม่งบ่สุขุสุขคนเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดี